ว้าว ได้4ตัวแล้วค่ะทุกคน นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ that's a lot not bad ได้อ้อมหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ พอได้ออมอยู่ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ วันนี้ยายมะลิพามาเปิดคลิปที่ทะเลนะคะ วันนี้ เดี๋ยวยายมะลิวันนี้กับเพื่อนๆจะพากันมาขุดปูแล้วก็หาปลา มาดูกันนะคะว่าจะได้เยอะหรือเปล่าวันนี้ จะพูด inside baby. Wow, we have one crab already. โอ้ ได้แล้วค่ะตัวหนึ่งนี่ อันนี้จอนลูกชายพี่ติ๋วนะคะ อันนี้เขามาหาปู นี่ มาขุดหลุมมาหาปู ฝรั่งน้อยฟ้าฝรั่งน้อยมาหาปู How come you don't use the machine, baby? You dig like this, you know?
No, I need to feel.
Oh, you need to feel. <laughs>
Feel
Oh, you need to feel and get it. อ๋อ นี่ พาฝรั่งน้อยมาขุดปู เขาบอกว่าต้องใช้มือขุดมันจะได้แบบว่าเห็นปู นี่ เราก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะใส่หลุมแบบนี้ ขุดหลุม พอขุดหลุมแบบนี้เสร็จ เราก็จะเอาปลากระป๋องมาโรยนิดนึง แล้วปูมันก็จะวิ่งเข้าไปแล้วเราก็มายกเอา นี่คือวิธีการมาจับปูค่ะ น้องมนเขาจะเป็นคนทำเยมรีบเป็นคนถ่าย นี่ วิธีการหาปูนะคะ ถ้าเดือนหงายแล้วปูจะมาเยอะ นี่ เราก็จะขุดแบบนี้
สบายโอเคไหม
ทำแบบว่าให้มันขึ้นได้ ให้มัน walk in ได้ อย่างนั้นแหละ โอเค
Walk in เลยเหรอ
<laughs> ทั้งภาษาอังกฤษทั้งไทย มั่วตึ๊บ <laughs> วันนี้น้ำทะเลขึ้น นี่ น้ำทะเลขึ้น น้ำทะเลขึ้นวันนี้ โอ้ น้ำทะเล โอ้ วันนี้เราจะหาสองอย่างนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาตกเบ็ดหาปลาดุกแล้วก็ ไม่รู้จะได้ปลาดุกหรือปลาอะไร แล้วก็ปู อันนี้จะมาหาสองอย่าง No, it's not.
No, it's not.
It's not.
It's not.
Phone.
It's not the bone.
It's a bone is for the animal.
That's a look like the bamboo.
<laughs> Bamboo, bamboo.
<laughs> That's a bamboo.
ที่ไปซื้อมา
นี่มีชิงช้าด้วยนะคะทุกคนนี่อยู่ข้างทะเล บรรยากาศดีมาก ไม่รู้ใครทำไว้นี่ อยู่ใต้ต้นมะพร้าว เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคนเอาปลากระป๋องแล้วก็เอาน้ำปลากระป๋องโรยแบบนี้เดี๋ยวพอปูเขาได้กลิ่นเขาก็จะมาลงนะคะทุกคนนี่เราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ
ดูพี่จิ๋ว โอ้ยคอยเนาะ
<laughs> นางสาร นางสารนางอยากลงมาดูนางมอง
คอยเนาะเดียงเนาะ
<laughs> เพื่อนยังวันนี้ก็มีคนเดี้ยงนะคะนั่งรออยู่ในรถ <laughs> อยากลงมาก็ <laughs> ไม่ได้ลงมา นางสารนางจังเลย นี่ตัวนี้คงตัวใหญ่มากกว่าทุกคนดูมาแย่ไม่จะให้ดูรูย่อยใหญ่นี่รูอย่างใหญ่เลยนี่โว้สงสัยตัวใหญ่มากนี่รูอย่างใหญ่เลยฮะ นี่ค่ะทุกคน มาถึงที่ตกปลาดุกแล้วนี่จะเป็นที่ น้ำจืดนะคะทุกคน น้ำจืดกับน้ำทะเลอยู่ใกล้กัน ภาษาอังกฤษเขาเรียก brackish นี่ปลาดุกตัวใหญ่มากอยู่แถวนี้ นี่ น้องชายตะโจกับหลานก็มาด้วยนี่ตกปลาดุกกันกำลังหย่อนเบ็ดลงไปตรงนี้ ที่เราตกปลาดุกตรงนี้จะเป็นสะพานนะคะทุกคนนี่สะพาน between ระหว่าง น้ำจืดกับน้ำเค็ม นี่สมาชิกในการตกปลาของเรา นี่
น้ำมันตื้นตื้น
พี่ว่าต้องรอมันมืดก่อนหรือเปล่าฮะยังไม่มืดเนาะ
น้ำมันลง
ฝั่งทางนู้นจะเป็นน้ำเค็มนะคะทุกคนในฝั่งทางนู้นจะเป็นน้ำเค็ม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำจืด อยู่ตรงนี้ เป็นต้นจาก
ไม่
ดูยอดกระถินซะก่อนค่ะทุกคน โอ้มีแต่ยอดใหญ่ๆดูกระถิน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บกระถิน นี่ โอ้ยกระถินมีแต่ยอดใหญ่ๆ ดู เก็บซะก่อน ยอดใหญ่มาก ขอกระถินหน่อยนะคะ นี่ ดูมีแต่ยอดใหญ่ๆ
โอ้มันปู
แต่มันฝาดเพราะว่า
มาค่ะทุกคนมากินข้าวป่าวันนี้
มันฝาดเพราะไอ้
อันนี้ข้าวป่า
ลามแหละ
มีกินข้าวป่ามี
อันนี้มันเป็นยังไง
ถ้าไม่ฝาดอร่อยเลย
ข้าวเหนียวมี ยำดอกสะเดา อันนี้ได้หน้าดำๆน้ำอะไรนะ
น้ำปู
น้ำปูน้ำมันปู
มันปู
อร่อย
แต่มันฝาดแล้วมันฝาดกลัวไปใส่ลาม
อันนี้หมกหน่อไม้ อันนี้ปิ้งหมู
ลามไม่ท่าไหนมันฝาด
No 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 โอเค
มีนี่น้ำพริก
โอเคโอเค
ก็มันปู
อืมโอ้มันปูเดี๋ยวเอาเป็นขวด
มากินข้าวป่า นี่ พี่นีกินข้าวป่า
โน่มันเป็นตลับ
นี่พี่นีมากินข้าวป่าค่
สวัสดีค่ะ
ตลับก็ตึงนึง
ะ พี่นี
ม่าน
เพิ่งเห็นว่ามีมาสามกับมาสามตลับเพิ่งเห็น
มาตกป่ามานี่ เขาเลยเอิญมากินข้าวป่ามาเด้อมากินข้าวป่าน้ำกัน
เมื่อวานก็เลยโทรไปถามเออมีมันปูมาด้วยเหรอโทรไปถาม
ได้มาจากไหนอ่ะ
ที่สุราษฎร์นั่นแหละ
อันนี้น้องมน
ที่
อันนี้พี่ติ๋ว
มนไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรให้มนบ้าง
พี่ติ๋วเขานั่งเป็นประธานเพราะว่า เจ็บขา
ตอนนี้เขาให้เป็นคุณนาย
ให้เป็นคุณนายเป็นประธาน เอาพี่น้องแซ่บๆแก้วแซ่บ
อ้ายแมงวัน
มาเด้อกินข้าว
พระเกษตรมากมีไปกินกันคน มะลิบะหล่างกินได้ปะ
อย่างนี้
พี่ไอ้นี่อร่อยหมกอร่อย
เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
น้ำมันเยอะเพราะว่า
หน่อไม้เหรอ
ใบยะนางมันเยอะ
ว่างมาตั้งนี่เออ
หมกถ้าหมกใส่ใบตองมันจะไม่มีน้ำ
นี่ก็อร่อย
ก็แปลประจองเนี้ยเขาเยอะแยะ
พับพื้นบ่ได้ไปเฮ็ดใบตองที่ต้องเฮ็ดกับพื้นไปแล้วเพิ่น
เอายืนเอาก็ได้ด้วย
พับมันน่ะ ยืนโดนบ่ได้มันปวด
เอานั่งกับบ่ได้เย็นกับบ่ได้บ้าน มาพี่น้องกินข้าว
โตก็เอา มังโตกินข้าวนั่นเด้ มันบ่ถนัดมันปวดไหล่ข่อยเคยเฮ็ดแล้ว
อร่อยมาก
โต๊ะมันสูงโพด
หมกหน่อไม้
ที่หลังบอกได้ไปชิดตัดไปหายใบตอง ทีนี้พับเป็นกระทงให้พร้อมเลย
อืม แต่แสบอยู่เด้
มาลงเห็นว่าเป็น
หมกหน่อไม้อร่อย
กระทามกใบตองมันสิหอมใบตองมันสิบ่มีน้ำมันสิจวดกว่านี้
ยิ่ งเอาใบยอรองข้างล่างนะ
มันสิจวดกว่านี้
สุดยอด น้ำพริกอร่อย
เป็นการทำครั้งแรกเลยอร่อยแบบ
ใส่อะไรมั่ง
น้ำมะขามเปียก
โอ้ถึงว่ามันนัว มันจะเปรี้ยวนัว ไม่เปรี้ยวปี๊ด
ถ้ามะนาวมันจะเป็นอีกรสหนึ่ง
มะนาวด้วยมะนาวมะนาวด้วยมะนาวแหลมมะนาวให้มันแหลมแหลมนิดนิดนึง
ถ้ามา ถ้าใส่มะนาวเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวปี๊ดไงอันนี้อร่อย มันเปรี้ยวนัวมันเปรี้ยวนัว โอ้มาค่ะทุกคนได้ปลาตอนนี้กำลังตกปลาดุกได้แล้วค่ะตอนนี้ปลาดุกอยู่ในเบ็ดแล้ว
จะเบลอเลย
ตัวอย่างใหญ่เลยโอ้ นี่ เห็นไหมคะทุกคนนี่ กำลังติดเบ็ดแล้วนู่นน้องมนอยู่ตรงนู้นนู่น มนอยู่ตรงนู้น นี่ปลาดุกอยู่ในนี้ละ
ไม่มีที่ไอ้
โอ้
ที่เอาปลาขึ้นน่ะ
พี่ไม่ได้เอามาอยู่บ้านพี่อะพี่ลืม นี่ อย่าดราม่านะคะทุกคนเขาเป็นอาหารของเรา นี่ ตอนนี้เราได้ปลาแล้วค่ะทุกคนได้ปลาแล้ว วู้ได้แล้ว The first one the first one ได้แล้วได้แล้วโอ้ตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> ดึงกันขึ้นมาดึงกันขึ้นมา
โอ้โห
เย้ตัวอย่างใหญ่เลยตัวอย่างใหญ่
โอเคเอาไป
เนี่ยขึ้นมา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 ก่อนขึ้นมาก่อน
Oh my god so big
ตัวอย่างใหญ่เลยนี่
เหมือนกับไอ้นั่นเลยอ่ะ
อย่าดราม่านะคะทุกคน
โอ้ ไอ้จระเข้
For your bed I open this one okay
น้อยเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้นั่นเลยเหมือนกับไอ้เข้เล็กอ่ะ มันตัวใหญ่หลาย
โอเคเลย อ่าฮะนี่ตัวใหญ่มาก อ่าฮะ
โอ้โห ตกอีกมั้ย
อ่าฮะว้าว
Yeah.
bigger than the hand ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกหัวมันอ่ะ
Yeah.
Because my hand is bigger, maybe. <laughs>
<laughs>
Alright, good job, guys. Good
Good job, good
You know the
job.
job,
first time I see
Okay,
good job,
the
let's go to the truck, right?
good job.
Yeah.
catfish big like this the
อ่า
ไป
first time.
ไป
Watch the car, watch the car, please.
ตัวใหญ่มากนี่
อยู่เขาบอกว่าฝั่งนี้ไม่ดุไม่ดุอยู่ก็ไม่มา
มัน
คนเจ็บขาเศร้าเก็บขา <laughs> อยากเบิ้งปลา
ตื่นเต้น
อยากเบิ้งปลาน้ำมัว <laughs>
เย้เย้เย้
เอ๊ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว
เงียบเงียบคือบ่เนาะ
ตัวใหญ่กว่าคุณเลย
อุ้ยไม่ถูก
ไอ้ซาเดวัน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  <laughs> วิ่งตามกันวิ่งดูปลาไอ้คน
The rod, Ben.
This lucky she do see
Where, where, where?
Yeah, I bring the hook.
ไหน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 
Hold on, hold on. I bring the
How are you guys doing? Good, good, doing good.
Good, good.
Good, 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 good.
It big big, yeah. The second one
โอ
got
You want me to go down?
้
see.
เย่เย่อันนี้ตัวที่สองแล้วค่ะทุกคน ตัวที่สองแล้วค่ะโอ้ตัวใหญ่มาก
Wow, so big.
ว้าว ว้าว ตัวใหญ่มาก พี่ติ๋วโตยังไงแม่
โอ้โห อัน นี้
You want me to do it?
Oh my god
เฮ้ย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 ระวังหน่อยนะ
ตัวใหญ่มาก
John, John, be careful, John.
Be careful นะลูกนะ
John.
Ready, go.
Come on. Come over here.
ว้า
ว้า
ว
ว here we go.
big big ไอ้บอลระวังหน่อย ลงได้ขึ้นไม่ได้นะ
โอ้
น้อยเจ็ดสันดีนะ
Just leave it there, baby. ว้าว ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวตะกี้อีก
Look at we have another one.
ว้า
We have another one over there.
ว
Yeah. You almost took my rod over.
How come you know?
โอ้
I saw the rod go like this and then the
ตัวนี้ตัวใหญ่ มาก
Yeah.
tail end went.
You need to open that.
Yeah.
Oh my god ตัวใหญ่มาก
Yeah.
She from South Thailand, she know everything. Me, I don't know.
<laughs> You know, I got the pliers like this long for that.
<laughs> Oh yeah?
Yeah, at the house.
At the house.
Yeah, because you know that's what I.
<laughs>
Can you pull this one? Yeah.
ว้าว ออกแล้ว Woo, that's the big one
Watch out, 'cause this one. One from Guam, the one from
there.
Bigger.
Guam got the spike on the back.
Wow. นี่ดูอะไรของเขาซะก่อนมีทุกอย่าง เครื่องตกปลา เครื่องตกปลามีทุกอย่างเลย โอ้ได้อีกตัวนึงแล้วค่ะทุกคน นี่ตัวที่สาม
สงสัย
นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
คอขาวคุณมารีมาว่ะ
โอ้นี่ตัวที่สามแล้วค่ะทุกคน ตัวที่สามตัวโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวที่สามแล้วตัวที่สามแล้วตัวที่สามว้าว ตัวยังใหญ่โอ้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 เจสัน be careful, be careful เจสันดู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  กลัวกลัวปลาหลุด คนก็
This one.
กลัว
Okay.
กลัวปลาหลุดคนก็
No, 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 pull it up.
จะไหลลงน้ำ
No, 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 they got a hole.
Oh, they got a hole?
Yeah.
โอ้โอ้โอ้ โอ้
Oh, no, don't my finger.
I.
Rod.
อ่ะอ่ะอ่ะตัวใหญ่มาก
ถ้าพี่เอาลงวิดีโอใช่ไหมเนี่ย
ท่านี้ลงวิดีโอเลย
โอ้
ว้าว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 วีว้าววี
We went under the bridge.
Thanks, Brandon.
ว้าวโอ้ตัวใหญ่มาก นี่ตัวที่สามตัวนี้ตัวที่สามนะคะทุกคน
สูงมาก
ตัวนี้เล็กกว่าตัวเมื่อกี้
เล็กกว่าตัวของเจสัน
เออเล็กกว่านิดนึง
แต่ว่าคิดว่าเท่ากันกับตัวแรก
ใช่ใช่ใช่คิดว่าเท่ากันตัวแรก
Put the
อือฮึอือฮึ
You could
I ruined your $300 rod. You said yourself, if I drop that, I'm going in after it.
เออ
You have a hole?
Yeah.
ตัวนี้เท่ากับตัวแรก
เออเท่ากับตัวแรก
Okay. Good, good, good.
Good job, good job, good job. เอามอนมอนติดแล้วตัวนึงมอนเอ้ย again, again, again over there. โอ้สามตัว One more, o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 ne more. ได้แล้วตัวหนึ่งค่ะทุกคน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนได้แล้วตัวหนึ่งโอ้นี่ตัวที่สี่โอ้ตอนนี้มาเก็บปูมีก็มีแต่ไซส์นี่แหละส่วนมากอ่ะ เพราะว่ามันเป็นปูที่เราดองใส่ส้มตำอ่ะ
ไม่
อ่าฮะ อีเนี่ยโอ้ man อีนี่ตายลูกเมียเตียวกูปัวลูกเมียตาย dead already เฮ้ยกูสิเหงื่อแตก
เจ้ามามี
ฝรั่งกูปู เอาถังกู
บอกแค่จะเล่าเดี๋ยวเห็น
ไปไป
ไป
โอ้ยอีนี่อีนี่ขาดครึ่งลูกเมียเตียวฝรั่ง
ไอ้ลง
ฝรั่ง
เอาลงแหน่นั่งมาคุบอีก
โอเคโอเค we start from the end.
Maybe do
ฝรั่งฝรั่งคุบปูฝรั่งคุบปูเอาถังคุบขาดครึ่งเลยฝรั่งคุบปูพี่น้องเอ้ยเฮ้ยไปสายมึงคือบ่เห็นหูเนี่ยโอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
มันสิออก
Nice.
Nice one. Oh
เอาคือ
yeah, this one, that's a big one. That's a lot. <laughs> จากหัวฝรั่งคุบปูขาดเครื่องคอรอ
คุบแห้งหลาย
อันนี้ตัวน้อย This one too small. Do this one.
จักถังนี่
Oneนี้ this one nice. Okay, this one deep. This one is the deep. Okay, this one the deep ones. Okay, we come back for it. <laughs> กูหัวฝรั่งกูปู ไหน This one big one here, that's a good one. โอ้ อันนี้ได้หลายตัวอยู่เนี่ย เอา ต่อ Oh, that's a lot.
Yeah.
Not bad. ได้อ้อมหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ พอได้ออม ว้าว ได้สี่ตัวแล้วค่ะทุกคน นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ก่อนอื่นยายมะลิก็ต้องขอโทษทุกคนก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้พาทุกคนไปตกปลาดุก กลับมาจนดึกเนาะยายมะลิไม่ได้ปิดคลิปกับทุกคน ที่ไปตกปลาดุกเพราะว่ามันมืดเนาะยายมะลิก็เลยไม่ได้ปิดคลิปแล้วก็มันดึกด้วย ยายมะลิกลับมาจนดึกแล้ว ก็เลยไม่ได้ปิดคลิปก็เลยพาทุกคนมาปิดคลิปวันนี้ ตื่นขึ้นมาอากาศดีมากค่ะทุกคนดูสิ อากาศสดใสบ้านยายมะลิวันนี้อากาศดีมาก ไปปลาดุกสนุกมากค่ะทุกคนได้ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆสนุกมาก <laughs> ได้ปูได้ปลาดุกด้วยไปกับเพื่อนๆ แล้วก็น้องชายตาโจแล้วก็หลานตาโจ สนุกกันทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ พาทุกคนไปตกปลาดุก <laughs> แล้วดูคลิปต่อไปนะคะ ว่ายายมะลิจะทำอะไรกินกับปลาดุกเนาะ แล้วก็ปูด้วยว่ายายมะลิจะทำอะไรกิน แล้วยายมะลิก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ค่ะ ถามไถ่กันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะคุยกันหรือว่า อยากให้ยายมะลิ ทำอะไรให้ดูที่กวมอเมริกา อยากให้ยายมะลิไป ตกปลาหรือว่า ทำกับข้าวอร่อยไปหาของกินหรือว่าทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้ายายมะลิทำได้ก็จะทำให้ดูค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมเยอะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนบ้านเราเนาะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ